เขามีอะไรกันแล้ว สิ้นแววเสียแล้วหัวใจของเรา สมองเบลอเลอะเลือน ใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ข่าว ว่าเธอกับเขา ลึกซึ้งเกินดึงคืนได้ เสียดายที่เคยพักดี ห้าหกปีที่ลงทุ่มเทกายใจ พอเขาเข้ามาคำสัญญาไม่มีค่าใดๆส่งพี่พ้นทางใจ ทำได้ง่ายได้โน นา ใจเคยตั้งเมื่อเธอหันหลังก็เลยห่างพังมุนใจเคยตั้งเมื่อเธอหันหลังก็เลยห่างพังมุนเข้ามาลุ้นมีบุญห่วมเจ้าลอยเข้าอยู่นำไอผู้ซ้ำได้นำจองของหาทวงสัญญาแต่ข่าวมามันกลุ่ม ตกหลุมรักนางคอยตั้งตารอแต่วันนี้หนูความรักที่โดนจ่อยางความดีที่เคยสร้างไว้ พอเขาเคียงใจที่หมดความหมายเลยนางพี่วิงวอนให้น้องคืนเคียงข้างโดนเจ้าปิดทางฟังรักเดิมสองเรา
เอ้า
เต้นจนว่าเพลงจบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้จบแล้วบ่
<laughs> อ่ะเต้นจนว่าเพลงจบเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ครับเพิ่นว่าใจบ่โสดาด้วยเว้าแม่นก็เป็นผิด
เฮ้ย ครับ
ใจบ่โสดาดอมเว้าดีก็เป็นฮ้ายนะครับ
อืม ตีเก็บแล้วแสนสีอ่อยกับปานดาพี่น้องเอ้ยแม่นปากว่าจ่อยๆปานเอาไม่แดกตา
อย่าสุราให้เรื่องถิ่มพงพันเป็นของเก่านะครับอย่าได้ไปหลงอื่นหย่องเนี่ยค่อยหลงค่อยเมีย
ครับ
ค่อยบอกว่าท่านพวกเจ้าค่อยล่าจะได้เอาไหมเราเริ่มต้นไหมเนาะ
เออ เอาแม่
โอ้ยมันกับเมียอยู่เนาะคือ เมียปานนี้ก็สิกันพ่อบอกอยู่ไหมอย่าสุราให้ลืมถิ่มพงอะไรก่อนเพื่อนบอกว่า
พงพันธุ์พี่น้องเก่า
พงพันพี่น้องเก่าอย่าสุราเสือพี่น้องไปหย่อง
ผู้อื่นดีครับ
ผู้อื่น ดี
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้ยเมื่อย
โอ้ยมันกับเมื่อยเนาะ
ครับผม
<laughs> มื้อนี้ผมก็เมื่อยนำแหละ
ครับน้องโต่งนะเปิดสุดเพลงมาเขามีอะไรกันแล้ว
เออ <laughs> ครับ
สำรันบุญลาบ
ครับผมกระสร้างเขาครับ
ครับ
ที่ไผที่มั่นดอก
แม่นปะ
อืม
คอยวัดโตมันแจ้งคอย มันแจ้งข่อยคักน้องเลย
เออ
เออมึงจะให้พ่อด่าได้ตรงเลย
เปิดสุดเพลงก็ถือว่าพี่น้องก็ได้ออกกำลังกายไปนำกัน
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่า
ผม
ผม
พี่น้องบางคนนั่งเบิ่งอยู่ทางบ้านนี่ก็ฟ้อนเออฟ้อนไปนำรำไปนำ
เต้นน้ำกัน ฟ้อนไปพร้อมนะครับ
ม่วนนำกันครับ
ฟ้อนพร้อมลูกอีสานโดยเฉพาะป้าที่นะครับลูกกินเขานั่งกินเขาอยู่กับลูกขึ้นมาเต้นน้ำนะครับ
ครับ <laughs> เออ
พี่น้องหลายๆหม่องหลายๆบอลนะครับอืมเห็น
ครับ
เดี๋ยวนี้
ลูกอีสานม่วนกับม่วนน้ำกัน
พันธมิตรผู้เขียวเนี่ย
ครับ
นั่งจ้องอยู่หน้าจอเลยเนี่ย
อืม
อืม
นะครับพันธมิตรผู้เขียวเดี๋ยวคอยเบิ้งพวกเจ้าซื้อมือพะนั่นพญาพงษ์พญาถอดน้องตั้มเลย
ครับ
ครับ
มักหลายรายการลูกอีสานเนี่ยจากพันธมิตรผู้เขียว
อืม
ครับผม
ครับ
น้องวันก็โทรสั่งหนังสือเข้ามา
ห้า
อือฮึ
นะครับน้องวันเพิ่นบอกว่าจองหนังสือไว้เด้อว่าซั่นว่า
อืม หนังสือประวัติศาสตร์ ภาพประวัติศาสตร์ครับ
ครับผม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ครับ
ครับ
ครูย่าจังหวัดตรังว่าจองหนังสือถาน้องในเด้อเบอร์ใดเบอร์สั่งจองหนังสือว่าซั่นว่า
ผม อืม
ครับผมคุณน้องแจงลังสิตนะครับแจงลังสิตมาแล้วนะครับคนรักประเทศนะครับป้า
ห้า ครับ
ครับ
คุณหารนะครับทักทายเขามาก่อนมูนะครับและพี่จานิมป้าแววก็จะตามมานะ
ครับ
ครับผม
ครับ
สี่หกสี่อืม
แล้วก็ขอทักทายนะครับทักทายไปยังพี่น้องอุตรดิตถ์นะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อวานในข่าวว่าถูกหวยด้วยเบื่อกันเยอะเลยนะครับ
โอ้โห ฮะ
อือเขาออกสี่เจ็ดดีว่าทั้งบ้านเลยเพิ่นว่าดีนะมาออกสี่ห้าว่าซั่นว่า
ครับ อืม
บางคนก็ถือสามตัวตรงๆเลย
ออกตัวใดก็
ห้าสี่
หาสี่
ออกสามหาสี่
อืม สามห้าสี่
ครับ
ข่อยน่ะมันซื้อสี่สาม
สี่สาม
อืม
พวกเจ้าก็ลองเอาหาที่มันขวางเอาหนีดูดิ
เอาคือจังว่า
สี่สามสามสี่กลับไปกับมับก็ได้ตัว
คือจังว่าไอ้หมู่บ้านนี่เคลียร์ตายได้ไหมฮะ
เอาเขียดมันก็กบตัว
เกียรติก็เป็นเก้า
เออ
เกียดเกียดกบมันก็เป็นเก้า
เออ
ตายก็เป็น
ตายมันก็ศูนย์ตัวเนาะ
ครับ
เอาแบบหมู่บ้านแบบว่าแปด
โอ้ยมือวันลืมบอกว่าศูนย์
<laughs> เออแต่
บ่เลขออกแล้วมันตีง่ายๆเลยนะ
ครับผม
แต่ว่าตายคือศูนย์มาดิเก้าศูนย์นั่น
เออตายมันก็คือศูนย์ตัวเนาะเก้า
อ่ะ
เออ
ศูนย์ก็ถือว่านั่นตัว
ครับ
พี่น้องนะครับรายการลูกอีสานแฟนคลับนะครับอะไรนิ่งจากสองนาทีนะครับให้กับผู้หวยแดกแน่ สงบนิ่งสองนาทีนะครับ
<laughs>
โอ้ย
เออ
จ่าพงหมื่นหกครับเมื่อวานนี้ครับ
โอ
บ่พันหก
้
เอาพันหกจี
สนอกเนี่ย พันหกหมื่นหกจะใส่ข่อยจะมีเงินหมื่นหกก็จะใส่ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเบาเลย
บ่ว่าแล้ว เพราะว่ามื้อวานนี่เห็นป้าศิริลักษณ์นะครับ เพิ่นก็ว่าอยู่พี่จ่าพงนี่รวยอยู่
อ่าฮะ
นะครับ ป้าศิริลักษณ์เนี่ยเป็น อ่า เจ้าหน้าที่ข้าราชการบำนาญอยู่สภาครับ
โอ
เดี๋ยว้นี้เพิ่นมาไอ้เฮ็ดร้าน
นะครับ
ร้านเสื้อสภา
เปิด นั่นล่ะร้านที่ข่อยสิไปซื้อไปอุดหนุนร้านเหล้า
ห้องเสื้อสภา ครับผม
ครับ
ป้าศิริลักษณ์
แม่นเป็นแฟนรายการครับ
แฟนรายการเฮาแต่ว่าข่อยว่าป้าศิริลักษณ์ก็เป็นคนใจดีแล้วบ่ให้ซื้อดอก
ผมไปพ้อเมื่อวานนี่
ครับ
ข่อยว่าจังได๋ห้องเสือรัฐสภาเราต้องฝากมาสามตัว
เออ ครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งแล้วบ่เสือถ้าป้าศิริลักษณ์เราฟังอยู่นี่เราฝากมาให้แน่นอน
ผม เออ
อืม
ฟังอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ไปเบิ่งแล้วนะฮะ
เราเป็นคนใจดีตัว
แฟนรายการโดยเฉพาะเลย
เราสปอร์ตป้าศิริลักษณ์เราสปอร์ต
ครับผม
ผู้ใดก็ย่องแล้วหมดสภา
<laughs> เออ
ถ้าเบิ่งแล้วเราสิฝากเสือมาให้
อ่ะ
ฝากแน่นะครับ
เฮา
อ่า บรรดาสมาชิกสปช สนช กลับไปเลือกซื้อเลือกหาเสื้อใดที่ห้องเสื้อรัฐสภาตรงสโมสร
ครับ
ครับมึงแดงนี่นะครับออกจากรายการแล้วนะครับผมก็จะไปสู่เขาไป
ครับ
อย่าได้ถอยเชียร์ฟุตบอลไทยอืม
อ๋อ
ครับผม
นี่นี่นี่ยังบ่ได้พ่อด้วยนี่ก็ยังสิเอามาแปะน้ำหนาแปะโขกน้ำหัวนะครับ
ครับ เออ เตะใส่ครับมือแรง
เตะอยู่สนามใดพ่อจ้า
เดี๋ยวสิบอก
เออครับ
ครับ
อีหลีแล้วมันคอยตีเอามาเขาเป็นวันนี้ในอดีตได้เด้
อ่า
คือมือนี้ในอดีตเรื่องแรกตะกี้ข่อยก็สิเว้าเรื่องนี้เดี๋ยวขอเว้าเรื่องนี้ก่อน
ครับ
ครับครับ
นะครับเรื่องนี้ในอดีตวันนี้
อืม
ในอดีตมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีพศใดแหละน้องตั้มจ้าเถาะ
วันที่สิบเจ็ด ครับ ครับ
ก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ครับ
เขาย้อนไปเมื่อวันสวรรคตของสมเด็จ พระศรีสวรินทราบรมราชชนนีหรือพระพันวษาอัยกาเจ้าพระนามเดิมก็คือพระองค์เจ้าสว่างวัฒนาทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่สี่นะครับแล้วก็เป็นพระเจ้าลูกเธอชั้นเล็กลำดับที่หกสิบในจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แปดสิบสองพระองค์ทรงเป็นพระมารดาของสมเด็จพระมหิทธราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเมื่อนั้นเพิ่นทรงสวรรคตนะครับในขณะที่มีพระชนมายุได้เก้าสิบสามปีและก็มีการถวายพระเพลิงนะครับอยู่ณพระเมรุมาตรท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อนี้ในอดีตเรื่องที่สอง ตรงกับวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบหกนะครับอันนี้ก็คือสองตระกูลไร่ก็คือ พี่น้องสองพี่น้องตระกูลไร่ก็คือออวินหรือออวินไรเนี่ยซึ่งเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องร่อนและเครื่องบินลำแรกของโลกได้นำเครื่องบินทดลองของเขาเนี่ยครับชื่อว่าคิตตี้ฮอคบินขึ้นเทิงท้องฟ้าได้สิบสองวินาทีความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบฟุตครับ อยู่เนินเขาคิวริวินรัฐนอร์แคโรไลนาอเมริกานับว่าเป็นการบินโดยใส่เครื่องยนต์ที่มีนักบินบังคับเป็นเทือแรกของโลกและกับความสำเร็จในเที่ยวนี้ครับพี่น้องถือว่าเป็นการเริ่มต้นของยุคอากาศยานและก็เฮ็ดให้ความฝันของนักบินของมนุษย์เนี่ยก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็เมื่อนี้ย้อนไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตรงกับวันศึกเอเชียนเกมไทยชนะมาเลเซียสองประตูต่อหนึ่ง
ครับปีให้
แล้วก็ผู้ยิงประตูก็คือบุญเลิศเอียวเจริญและก็สมชาย ช่วยบุญชุ่ม ม้วนเนี่ยครับมื้อนี้ผมถือว่าเป็นไฟนักประวัติศาสตร์
ครับสองพันห้าร้อยยี่สิบปีค่อยเกิดพอดี
ครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับผมเกิดพอดี
สิบเจ็ดธันวาคมเขาย้อนไปวันนี้ในอดีตไทยชนะมาเลเซีย
ครับ
สองหนึ่ง เนี่ย
ครับ
นะครับและกับการแข่งขันฟุตบอลมือแรกนี้นัดชิงชนะเลิศเอเชียนคัพหรือ F เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันสิบสี่ ระหว่างไทยมาเลเซีย
อืม
เกมแรก สิบเก้านาฬิกานะครับช่องเจ็ดท้ายทอด ยุทธสนามสุขครับพี่น้องครับ
ครับ
สถิติ คือไทยเข่าชิงเที่ยวนี้เป็นครั้งที่เจ็ด แต่ว่าเขาได้แชมป์มาแล้วสามเถื่อ
อืม
ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ปี สองพัน แล้วก็ปี สองพันสอง เขาได้แชมป์สามเถื่อ ห่างจากมาเลเซียครับเคยเข้าชิงสามเถื่อแต่เขาได้เป็นแชมป์ถ้วยเนี่ยแค่เถื่อเดียวกันนั่นก็คือปี สองพันสิบ แต่ว่าถ้าเอาสถิติมารวมตะพัดตั้งประเทศไทยมาสามสิบหกปีย้อนไปครับพี่น้องครับเฮากับมาเลเซียเคยเตะกันมาแล้วแปดสิบเก้าเถื่อ
ครับ
ผลปรากฏว่ามาเลเซียชนะเฮาสามสิบห้าเถื่อ
อืม
เฮาชนะมาเลยี่สิบหกเถื่อเสมอกันยี่สิบแปดเถื่อ แต่ว่าถ้วยนี่เจอกันแล้วนะถ้วยเฮาสิเตะมือแรงเนี่ย
อืม
เจอกันแล้วสิบเอ็ดครั้งไทยชนะหกครั้งมาเลชนะแค่สองเพราะอันนั้นมันคือตากี่เดี๋ยวนี้มันตาหอยเลย
อืม
ครับ
ผมมีความมั่นใจสูงว่ามือนี้ไทยต้องชนะแน่นอนขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยส่งแรงเชียร์แรงใจมาเชียร์เยอะๆนะครับ
ครับ เตะในบ้านเฮานำนะครับอืม
ครับผม
พี่น้องชาวไทยกะส่งแรงเชียร์แรงใจกันได้
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้พี่จ่าถอของเรานี่เต็มที่นะครับ
เว้ยคักวะ
เต็มที่อยู่แล้ว สู้เข้าไป
<laughs> เออ
อย่าได้ถอยละ
ไล่อำไอเล่นบ่
มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่
คอยกันสิไปเหลือเหลือมาคะ นะคะ
อ่าไปเบิ่งกันได้ที่สนามอย่างกับสนาม
สนามสุข
ซุปนะครับ ตรงหัวหมากนี่เอง
ครับ
นะครับ นี่แหละครับเพิ่นบอกว่าใจบ่โสดาด้วยเว้าแม่นก็เป็นผิดใจบ่โสดาดอมเว้าดีก็เป็นฮ้ายก็หมายความว่าหากบ่สบอารมณ์แล้วเว้าดีจังไดก็บ่ดีคือเก่านะครับ
ครับถึงจะพูดถูกใจขนาดไหนมันก็
อืมถึงจะถูกใจก็ไม่ถูกใจ
อืม
เออ
พิษตับขึ้นเขาบ่
พิษตับคือเก่านะครับ
ผิดตับผิดตับเกินนะฮะ
ปานเอาไม้มาแดกดัก
<laughs> แดกต
แดกตา
เออแด
า
เอาไม้มาแดกตา
กตา ครับ
<laughs> อ้าววันนี้ไปเบิ่งข่าวแรกนะครับก็ น่าสิเป็นข่าวหวยนะฮะแต่ก็บ่มีหวยแล้วนะครับ
ครับผม
<laughs> ว่าเดี๋ยวสิแท่งใจผู้ลางคน
อย่ามาบอกไก่ข่อยได้เลี้ยงหวยหวยข่อยซะเป็นบ่มักคักซะ
อ่ะไปเบิ่งเรื่องถนนหนทางครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าอ่าถนนสายนี้เนี่ยมีต้นโพนะครับ
อืม
บัดนี้เจ้าหน้าที่สิบูรณะซ่อมแซมก็บ่กล้าสิไปตัดไปแต่ง
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามีความเหี้ยนว่าซั่น
อ๋อนะครับ
อืม
ไปเบิ่งกันนะครับ
ต้นโพมันเหียน
มันเหี้ยนมันเหี้ยน
โอ้มันเหียนว่า
แสดงว่ามีผีสางนางไม้มีเจ้าสถิต
<laughs> เอ อเป็น
ครับผม
อยู่นั่นน่ะ
จังซั่นครับ
บ่มันต้นมันสั่นมันเหี่ยนมันกินเนี่ย
<laughs> เอาไปเบิ่งครับจากแนวหน้าฮะมันบอกว่าในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กครับมีการแชร์ภาพถนนเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับเบิ่งที่ละฮะพี่น้องตั้งอยู่กลางหนทางนะครับ
เฮ้ย
โดยระบุว่าเป็นผลงานการตีเส้นของเทศบาลตำบลท่ามะกาอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
มันนักเลงผลดอกต้นโพต้นเนี่ยไปอยู่กลางถนนมาได้ไหม
<laughs> เออโดยมีผู้เข้ามาแสดงความความคิดเห็นจำนวนมากนะฮะจากการสอบถามชาวบ้านบริเวณดังกล่าวก็ทราบว่าถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนซอยต้นโพก็มีความยาว สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับอยู่ด้านหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่ง บ่แม่นถนนสายหลักแต่เป็นถนนที่ชาวบ้านก็นิยมใช้กันล่ะครับเพราะว่าสามารถสิเชื่อมต่อกับหมู่บ้าน ได้โดยสะดวกโดยต้นโพต้นนี้นะครับก็มีอายุโดยเฉลี่ย ราวๆหนึ่งร้อยปีนะครับซึ่งตั้งแต่เกิดมาก็เห็นต้นโพนี้แล้วนะครับจาก สอบถามจากชาวบ้านนะฮะบัดนี้ส่วนถนนเส้นที่เพิ่งปรับปรุงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่นะฮะ และที่เป็นอย่างที่เห็นนี่เพราะว่าเจ้าหน้าที่กับว่ากล้าตัดถิ่มนะครับ
อืม
เนื่องจากเกิดอาเพศบ่อยครั้ง ก่อนสิดำเนินการนะฮะ
ครับผม
โอ้แต่ว่าขนาดเสียทางอ้อมไปอีกจักหน่อยหนึ่งเนี่ยเนาะ
โอ้ยเกิดเกิดนักเลงโพดต้นโพกระได
ครับ
ไปเกิดอยู่กลางถนนบ่ย่านรถย่านลาจังเป็นไปเห็นว่ากระได
<laughs> เออ
อืมป้าดำเราบอกว่าจ้าพงจ้าทอเถ่าเราบอกว่าสันไอฟอนซ้ำนี่ก็เศร้าห้าภาพว่าสันกับปีใหม่นี่ครับอีกสิบห้ามื้อนี่ก็สามสิบแปดปีสมบูรณ์แล้วครับผมนะ
โอ้ย ครับ
มาเถ่าจังไดเนาะนะครับ
สามสิบแปดหรือแปดสิบสามเนี่ยนะ
<laughs> ตีเจ็บแล้วแสนสีอ่อยกับปานดาแม่นสีว่าจ้อจ้อยกับปานเอาไม้แดกตาครับพี่น้องเมื่อถูกตีเจ็บแล้วจะปลอบประโลมยังไงมันก็ไม่หายเจ็บหายปวดครับพี่น้องครับ
ครับ อืม ครับแห้งเจ็บกว่าเก่า
แห้งเจ็บกว่าเก่าครับอย่ามาโออย่ามาอ่อยกับซางทันตีข่อยแล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> มาเบิ่งอันนี้นะครับข่าวนี้บ่ดีปานใดนะครับพี่น้องแต่ว่าเอามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ
ครับ
อาชีงะนะครับ
อาชีวะ
เอออาชีวะนะครับ
ชีวะ
บ่มีอาชีวะนั่น
คือสิมากแท้งะงะงางางนี่
ไล่ทำร้ายโจนะครับไล่ทำร้ายโจสิบหกขายเสื้อผ้าเจ็บสาหัสครับพี่น้องอยู่ไสบาดนีมาไปเบิ่งน้ำกันครับร้อยตำรวจโทพงศักดิ์นะครับเพชรสังหารร้อยเวรนะครับร้อยเวรสองศูนย์ป้องกันและปราบปรามของสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
โอ้ สองศูนย์คือจราจร
นะครับจังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งเหตุเด็กน้อยนักเรียนไล่ฟันกันครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณถนนรังสิต นครนายกครับมุ่งหน้าไปรังสิตตำบลบึงยี่โถตำบลเอออำเภออรัญ อำเภอท่านบุรีนะครับจังหวัดปทุมธานี
เดี๋ยวขอโทษใครว่าผิดบ่แม่นจราจรร้อยเว้นสายตรวจไปเลย
อืมศูนย์สอง
โอ้นะครับ
อ่าศูนย์สองสายตรวจ
ครับจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงครับในที่เกิดเหตุกับพบมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับยี่ห้อ เค เอส อาร์ สีดำนะครับหมายเลขทะเบียนหนึ่งเจ็ดศูนย์กทมล่มอยู่และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายก็ทราบชื่อนายพงษ์นะครับนายพงษ์ สิริกิติไพวันอายุสิบหกปีเด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งในพื้นที่ ถูกอาวุธมีดฟันที่ต้นขาซ้ายเป็นหนึ่งหนึ่งแผลลำคออีกหนึ่งแผลและก็นายใหญ่นะครับแบกประดับอายุสิบหกปีครับพี่น้องบ่ทราบที่อยู่ที่ชัดเจนมีบาดแผลถลอกตามร่างกายนะครับเพราะจักรยานล้มเจ้าหน้าที่มูลนิธิจึงส่งตัวโรงพยาบาลของคนดีครับพี่น้องครับ โรงพยาบาลยังของคนดีนะโรงพยาบาลคนดีคือโรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะครับพี่น้องครับเออเข้าใจตามนั้นนะจากการสอบถามนะครับนายพงศิริก็บอกว่าตนได้นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์กับเพื่อนสิไปขายเสื้อผ้าย่านรังสิตเมื่อขับออกมาจากถนนนะครับถนนพระองค์เจ้าสายพระองค์เจ้านะครับสายย่านคลองซีท่านบุรีนะครับก็ได้พ่อกับกลุ่มเด็กน้อยนักเรียนอาชีวะในจังหวัดปทุมธานีสามคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับยี่ห้อฮอนด้าเวฟบ่ทราบสีบ่ทราบทะเบียนนะครับสวนทางมากก่อนสิชักอาวุธปืนออกมาเอออาวุธมีดออกมาไล่ฟันตนเองกับเพื่อนจนได้รับบาดเจ็บภายหลังตนเองได้ให้เพื่อนขี่จักรยานหลบหนี
ประชาธิปัตย์
ไปถนนสายรังสิตนครนายกแต่รถจักรยานกับผ้าล่มกับมอเตอร์ไซค์กับผ้าล่มและก็กลุ่มนักเรียน ก็หลบหนีไปพญาจาพงศ์นะครับอืมกะกะตำรวจเพิ่นก็สิติดตามนะครับ
ครับผม ครับผม
นักเรียนผู้ที่ก่อเหตุ น่าดำเนินคดีต่อไป
แม่นเพราะฉะนั้นผู้ใดเฮ็ดผิดก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายต้องถูกลงโทษ
อืม ครับคอยว่าต้นโพต้นนั้นสิมีปัญหาอยู่เด้
<laughs> เป็นหยังอะ
เพราะหยัง
ต้นแรกนะครับเพราะว่าผ่านไปทั้งพุ่นก็สิบีบแต่แต๊กๆถือว่า
อ่า
เนี่ย
เป็นเออสัญลักษณ์ว่าผ่านมาทางนี้ก็สิบีบแต่แต๊กๆ
อ่า อ่า
อืม
โมโหมากก็สิว่าบีบแต่ให้ไล่กันตัวบาดนี่ลงมาตีกัน
เออ
โอ้ครับ
เคยมีเหรอที่พี่ อ่าขั้นขี่ไปก่อนมันบ่ขั้นขี่ไปก่อนก็ผ่านไปแล้วขั้นขี่ไป
อ๋อ
ครับ
ด้านหลังนี่แต๊ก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 บีบแต่ให้ศาลพระภูมิขอทางนะครับ
อืม อ่า
ครับ
ไอ้นี่ก็จอดข้างทางเลยก็นึกว่าไอ้นี่บีบไล่นะ
อ่า
โอ
ครับ
อ๋อ
ซักปืน้ใส่กันแล้วนะครับ
ครับ
นะครับต้นโพต้นนั้นก็ตัดถีบเลยนะครับ
โอ้บ่กล้า
<laughs> มันคนละหมองดอก
หลายคนนี่ที่ว่าต้นโพเก่าแก่มีความเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ขลังยิ่ง
ครับ
เออ
บ่กล้า
บ่กล้าครับ
ยิ่งถ้าแม่นข่อยนี่ถ้าแม่นแม่ข่อยยังนี่แล้วเอาผ้าแดงไปผูกแล้วก็ก็สิพาไปไหว้วัด
เออ
ครับผม
เพิ่นก็บอกอยู่นี่บ่กล้าตัดเพราะว่า
บ่
ว้ายข่อย
เกิดอาเพศหลาย
กล้าตัด
บ่กล้า
เทื่อ
อ๋อ
ครับ
นะครับ
ครับ
<laughs> ก็ยังมาโยงเข่าข่าวนี้
ครับผมอ่ะน้องตั้มไปอีกข้าวหนึ่งจ้าถอยอีกข้าวหนึ่ง
<laughs> เออ บัดนี้อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวบ่ดีปานใดนะฮะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยนะครับเมื่อเช้านี้ผมก็พ้ออุบัติเหตุเทื่อหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่ารถมอไซค์ถูกเฉี่ยวชนนะครับ
เออ เตี้ย
โอ
ของต่ำชี้มาบ่
บ่ครับเห็นเห็น
เห็นเห็น
เดี๋ยว
เต็ม
กับตา
เห็น
เต็มตาบัดนี้คนคนขับไปส้นพันพันหนี
ครับ
หนี
นี่
โอ้นี่บ่มีน้ำใจนะ
ครับ
ครับผม
ครับในการใช้รถใช้ถนน
นิสัยบ่ดี
นิสัยบ่ดี
ครับ
ตำเขาแล้วบ่รับผิดชอบ
ครับผม
นิสัยบ่ดีรับบ่ได้
ครับผม
<laughs> ถ้าตำแล้วต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบ
เออ
อืมพระจ่าพงนี่
เออ
อืมคอยต้องรับผิดชอบตำไผอันนี้นิสัยบ่ดีนิสัยเสีย
มีแต่มีแต่พูดถึงต่ำนี้มันเจ้านั่น
<laughs>
เอา
เออ
มาเบิ่งข่าวนี่นะเป็นข่าวบ่ดีปานใดนะฮะนักฟุตบอลของเอ่อทีมสังกัด Air Force ของทหารอากาศเนี่ยนะครับควบเก๋งชนเสาไฟฟ้านะครับ
โอ้
ไปเบิ่งนะครับอาการเพิ่นสิเป็นจังใดนะครับทางด้านพันตำรวจโทกมลรัตน์ผ้าน้อยครับพนักงานสืบสวนสอบสวนสภ.คลองหลวงเพิ่นรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตถืออัดก๊อปปี้ติดอยู่ภายในสองรายที่เกิดเหตุก็เกิดอยู่เทิงถนนพหลโยธินขาออกนะครับช่องทางคู่ขนานใกล้เคียงที่ทำการไปรษณีย์คลองหลวงตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีหลังรับแจ้งเพิ่นก็เลยฟ้าวรุดไปตรวจสอบพร้อมกับอาสาสมัครร่วมกตัญญูและก็อุปกรณ์เครื่องตัดทางล่ะครับในที่เกิดเหตุก็พบรถรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับหรือรถเก๋งนี่แหละครับยี่ห้อ Honda รุ่น ซี อาร์ วี สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงสองเจ็ดเก้าหกสกลนครเสียหลักชนเสาไฟฟ้าไฟฟ้าแรงสูงนะครับจนหักออกจากกัน ตัวรถได้รับความเสียหายพังยับเยินครับภายในห้องโดยสารก็พบศพนะครับนายเติมชัยพรหมวิชัยอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองเป็นคนขับเสียชีวิตนะครับและก็นายสุภวัฒน์ศรีโนไทย ยี่สิบหก ปีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองก็ถูกอัดติดกับคอนโซลหน้ารถนะครับอาการสาหัสเจ้าหน้าที่อาสาจึงใส่อุปกรณ์ตัดทางซอยเหลือโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับพี่น้องจึงซอยออกมาได้แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ด้านพันตำรวจโทกมลรัตน์เพิ่นบอกครับว่าทั้งสองนี่เป็นนักกีฬาฟุตบอลสังกัดสโมสรฟุตบอลแอร์ฟอร์สเซนทรัล เอฟ ซี หรือสโมสรฟุตบอลของทหารอากาศ สอบสวนไปสอบสวนมาครับผู้เห็นเหตุการณ์เพิ่นก็บอกว่ารถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยขับมาด้วยความเร็วสูงครับก่อนสิพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ก็สิได้เหตุการณ์สอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุอีกเทื่อนี้อีกเทื่อนี้อีกต่อไปนะฮะ
ครับ อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจ
ครับ
กับผู้เสียชีวิตนะครับ
เสาไฟฟ้ากับรถนี่มันเป็นของคู่กันนะครับศาสตร์แต่ก่อนนี่มันเป็นคนหักกันตัวมันพ้อกันย่ำใดมันก็ใส่กันย่ำนั่นนะครับ
อืม <laughs> ครับ เออ
หลายคนมีแต่บอกว่าเป็นหยังคือตำกันเสียหลักว่าซั่นว่าหลักมันเสียไปไสคือบ่หาซั่นนี่ทั้งที่เจ้าของเป็นตำหลักแท้ๆเนี่ยเสียหลักว่าซั่นว่า
เออเสียหลักเสียหลัก
ครับผมหนุ่มหื่นบุกห้องทุบหัวครูสาวหวิดดับอันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอยู่ผู้เดียวนะครับ
เออ ครับ อืม
ครับ
ครับ
อย่าไปใส่สอยใส่แหวนนะครับอยู่ผู้เดียวก็รีบอาบน้ำตั้งแต่หกโมงนะครับเอออย่าตั้งให้มันมืดมันค่ำนะครับนี่แล้วเห็นบ่เกิดขึ้นแล้วนะครับพัน
ครับ ครับเว้าถึง เดี๋ยวเว้าถึงแหวนนี่ มือพี่จ่าพงเสียไปใส่บ่
ฝากอาไว้
มันคัน
ฝากอา
มันคันบ่ได้ข่อยเลยไปไว้กิมจี้กับกิมเฮงวะ
เออ แต่เมื่อกี้พี่น้องทั้งบ้านมีแต่แซวว่า โอ้โห
เลี่ยมตา
เยี่ยมตาลมา
เออเหลื่อมตาเวลาออกอากาศ
ไปใส่กับนี่มันก็มาผันเป็นเครื่องนี่แหละนะ
<laughs> ครับ
นะครับมาเบิ่งทางด้านพันตำรวจโทสุรินทร์นะครับเวชปานนะครับ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองสิงห์บุรีรับแจ้งว่านะครับจากโรงพยาบาลสิงห์บุรีว่ามีหญิงสาวถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสถูกส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลเข้าไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจโทมานพ สารวันนะครับสารวัตรสืบสวนสอบสวน พบผู้บาดเจ็บก็ทราบชื่อต่อมาก็คือนางทันชนกนะครับ ศาสตราอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นอาจารย์สามระดับแปดโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับมีบาดแผลถูกทำลายร่างกายที่ศีรษะและใบหน้าและสมองบวมถูกส่งเข้า รักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง ทับสามสี่หกหมู่ที่สิบตำบลต้นโพที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดียวนะครับพี่น้องปลูกติดกันอยู่ในหมู่บ้าน ประวินนะครับพบห้อยคราบเลือดหยดเป็นทางบริเวณหน้าห้องน้ำและบริเวณรั้วบ้านกับพี่น้อง และก็พ่อร่องรอยการต่อสู้เขาของตกกระจักกระจายสอบสวนนายธนากรนะครับนายธนากรคงประชาอายุสามสิบเจ็ดปีน้องสามีของผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่นก็ให้การว่าได้รับ การบอกเล่าจากเพื่อนบ้านที่โทรศัพท์ไปแจ้งว่าพี่สะใภ้ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ โดยก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทกันตั้งแต่ช่วงดึกของวันที่สิบห้าที่ผ่านมา จึงรู้สึกสงสัยนะครับเนื่องจากพี่สะใภ้ของตนพักอาศัยอยู่บ้านตามลำพังเกรงว่าจะถูกทำร้ายจึงรีบ แจ้งนะครับจึงรีบแจ้งตนมาตรวจสอบเมื่อตนมาถึงบ้านที่เกิดเหตุกับพบพี่สะใภ้ครับนอนฟุบเบิดสติจมกองเลือดคาดว่าน่าจะถูกทำลายน่าจะถูกคนไล่บุกเข้ามาก่อเหตุและทำลายร่างกายตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแต่ก็ยังบ่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับกำลังสอบปากคำเพื่อนบ้านในละแวกใกล้ที่เกิดเหตุอยู่นั่นก็พบชายต้องสงสัยลักษณะท่าทางมีพิรุธนะครับมายจาพง
อืม
ครับ
หลอกแหลกหลอกแหลกอยู่ครับเมื่อมีอาการมีพิรุธอยู่ในห้องพักของตัวเอง
ครับผม
บ่ยอมออกมาพ่อหมู่พ่อพวกและก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมไปตรวจสอบสอบสวนอีกเทียนึงนะครับสอบสวนอีกเทียนึง
ครับ ครับ
สืบสวน
พยานพวกเจ้าญาติเราพบตามใบหน้าและลำคอมีรอยขีดข่วนพี่น้องครับและก็ยังอยู่ในอาการเมาค้างสอบสวนทราบชื่อต่อมาก็คือนายธีรวัฒน์ดีหนองเป็ดอายุสิบเก้าปีครับเป็นชาวชัยภูมิให้การวกวนไปมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาสอบสวนอยู่ประมาณ
<laughs> อืม
สอง สามชั่วโมงนะครับจึงเปิดปากว่าสันเพิ่นว่า
อืม
ก่อนเกิดเหตุเพิ่นก็ได้ดื่มสุราจนเมานะครับแล้วก็เกิดอารมณ์เปรี้ยวก็เลยบุกขึ้นไปบ้านคู่นะครับในขณะนั้นนะครับคู่ก็มาเข้าห้องน้ำพอดีกำลังสิอาบน้ำนะครับพี่น้องนี่แหละอาบน้ำดึกมันเป็นจังซี่ละสาเหตุมันน่ะอืม
อ๋อ ครับผม ก็คืออันตรายจักหน่อย
อืม
ครับผม
อ่ะอันนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับอ้อ
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับข้าราชการคนเดือนตุลาเพิ่นบอกว่าเพิ่นป่วยอยู่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับบ่สามารถส่ง
ครับ
เอ เอส ได้แต่ว่าเพิ่นได้เสื้อของรายการพี่เทียบไทยกับน้องแม็ก
อืม
ก็ได้บอกว่าเดี๋ยวไปเบิ่งไปรษณีย์บ่ทันเห็นเสื้อเว้ยเดี๋ยวพี่เทียบไทยมันส่งให้แน่นอน
อืม ครับผม
ครับ
นะครับเพิ่นว่าเพิ่นดูรายการของคุณเทียบไทยเพิ่นได้เสื้อ
ครับ
แล้วก็คนที่ชื่อน้องแม็กจะส่งเสื้อมาให้เดี๋ยวบ่ยากครับมื้อนี้ผมอยู่ประสานกับน้องแม็กให้
ครับ
นะครับการการเดือนตุลาแล้วก็ ป้าดำขอนแก่นนะครับป้าขุนหารน้องนุชเพิ่นก็ส่งกล้วยมาให้จากชุมพร
ครับหวยมัน
ไปรษณีย์บ้านเฮานี่ซ่าซ่านี่
ครับ
ขนาดส่งเดือนแท้ๆเนี่ยเจ็ดแปดมื้อมาหาตึกบูสกายนี่
อืม ครับ
ครับ
เป็นหยังคือยังซ่าแต่ไปรษณีย์ข่อยอยากรู้ว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบไปรษณีย์ที่รับผิดชอบอยู่เขตเฮาหนังสือลูกเมียข่อยส่งมาให้ตะวันสิบห้ามื้อจังฮอดไหม
ครับ
ขนาดส่งด่วนแม่ข่อยก็บ่เข้าใจว่าไปรษณีย์ที่รับผิดชอบอยู่เขตนี้คือไปรษณีย์อีหยัง
อืม ครับ
นะครับมันคือซ่าแท้ๆเนี่ย
ครับ
บัดข่อยส่งของจากนี้ไปบ้านมื้อเครื่องฮอดแต่เนี่ย
ครับ
มันเป็นอีหยังมันคือซาข่อยก็อยากฮู้จุดนี้คือกันแล้วก็มื้อนี้เพิ่นบอกว่ายาสไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่ายาสุละเสื้อไปย่องผู้อื่นดีก็หมายถึงอย่าลืมญาติพี่น้องของเจ้าของ
ครับ
นะครับอย่าไปหลงยกย่องผู้อื่นดีว่า
อืม
สายเลือดมันต้องเข้มกว่าน้ำว่าท่านว่าอันนี้
ครับ
อืม
คือคำผญาที่เฮาเอามามื้อนี้ครับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เพิ่นบอกว่าช็อกดับค่าล้านนะครับเพิ่นบอกว่าช็อกดับค่าล้านอันนี้ก็บอกไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมสิบ่เว้า
ครับ เออ อืม
นะครับบัดนี้ผมที่เว้าเรื่องเอาอีกแล้วว่าซั่นไฟไหม้รถเก๋งติดแก๊สนะครับเจ้าของร้านรถเพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้เป็นจังได๋เนาะว่าซั่นว่าหนังสือพิมพ์
เออ
เอ เอส ที วี ขอบคุณผู้การออนไลน์นะครับเกิดเหตุไฟไหม้รถยนต์นะครับไปเบิ่งภาพหน้าจอพร้อมๆกันเกิดเหตุไฟไหม้รถยนต์ครับที่จอดอยู่ในลานจอดรถห้างสรรพสินค้าท็อปแลนด์อาเขตนะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพนักงานของห้างเพิ่นก็ซอยกันอุ้ยมานึ่งทึ่งเถือดครับหาแนวมาฉีดควบคุมไฟที่มันกำลังลุกใหม่รถยนต์โตโยต้าโคโรนานะครับหมายเลขทะเบียนกง สามสามสี่หนึ่ง สุพรรณบุรีนะครับบริเวณห้องเครื่องหน้ารถพี่น้องเบิ่งเด้อดำคือมือเลยแต่เสียดายรถกระดอนนะครับ บัดนี้เพิ่นบอกว่าเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นหลายเทื่อต่อมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครพิษณุโลกเข้ามาควบคุมสถานการณ์จนเพลิงสงบลงจากนั้นเจ้าหน้าที่ของห้างก็ได้ซอยกันเข็นรถออกมาด้านนอกพร้อมทั้งฉีดน้ำควบคุมความร้อนเอาไว้ได้นะครับขณะที่สาเหตุยังบ่แน่ชัดว่ามันเกิดไฟฟ้าหรือเกิดย้อนระบบส่งแก๊สกันแน่ เนื่องจากระหว่างการเกิดเพลิงไหม้นะครับรถก็จอดอยู่แต่ว่ายังบ่ได้สตาร์ทเครื่องอยู่หลายผู้หลายคนหรือเจ้าของรถเพิ่นเองก็สงสัยคือกันสอบสวนทราบว่ารถยนต์เนี่ยเป็นของนายสุริยาบัวแก้วอายุสี่สิบปีอยู่บ้านเลขที่สี่ตำบลมะตูมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกซึ่งได้ขับรถซึ่งเพิ่นได้ติดตั้งแก๊สนะครับระบบแก๊สอ่า แอล พี จี เนี่ยมาจากบ้าน แล้วก็เมื่อมาจอดพร้อมกับภรรยาอยู่ที่อ่าสอนออ่าอยู่ที่อ่าสนสงามตาเนี่ยคือนสงามตาน้อยลุงเนี่ย เพื่อเพิ่นกสิไปบอกว่าซื้อแท็บเล็ตให้ลูกสาวแน่ซั่นว่าก็เลยดับเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็ย่างมาในห้าง แล้วก็มีคนบอกว่ารถเจ้าเนี่ยระเบิดแล้วไฟดังตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามอยู่เจ้าของยางออกประตูมาในที่สุดนะครับ
อืม
ว่าหวยจะออกสามสามสี่หนึ่งบอกก็ยังงงอยู่เลยว่า <laughs> ยังคิดว่ารถเจ้าของใบหวยเจ้าของอยู่
อืม
นะครับโอ้อันนี้ก็ว่ากันไปพี่น้องเขาก็ขอแสดงความเสียใจนำรถคันนี้ซื้อมาได้ปีเดียวเอง
ครับ
นะครับเพิ่นก็เพิ่งมาใส่แก๊สเพิ่นก็ติดแก๊สมาตลอดก็บ่เคยระเบิดนี่
อืม
ครับ
ฮะ
แหละข่อยก็เลยบ่คาดติดข่อยย่านข่อยย่านอีหลี
อืม
ครับ
นะครับรถติดแก๊สอันตรายอีหลี
นั่นคือหม่องแถวๆลานจอดรถนี่ก็อุณหภูมิสูงนะครับ เพราะว่าบ่มีหม่องระบายอากาศก็
ครับ แม่น
อืม
ก็แม่นนะครับบาง
มันฮ้อนเนาะเนาะ
บางห้างนะฮะบัดนี้เทิงติดแก๊สนำนะครับบัดนี้ไปเบิ่งอีกข่าวนี้นะฮะเป็นข่าวน่าสลดใจนะครับ เพราะว่าคนคิดสิฆ่าตัวตายนี่
ครับ
ต้องใจกล้าเติบนะครับ
ไว้
โอ้ย
อืม
บ่คิดฮอดอิหยังล่ะครับ
เอออันนี้กระโดดตึกนะครับผมข่าวนี้นะฮะเพิ่นว่าหนุ่มสมขาวเครียดดิ่งตึกดับนะครับจาก
อืม
Daily News ฮะร้อยตำรวจโทพิเชษฐ์มีผู้เพนนะครับร้อยเวรสภ.แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีครับโอ้โหเบิ่งสภาพศพเนี่ยนะฮะ เพิ่นเปิดเผยครับว่าเมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบหกธันวาธันวาคมที่ผ่านมาคือมื้อวานเนี่ยนะครับบ่แน่ใจว่าบ่ถือเลขก็เลยโดดตึกหรือเปล่านะฮะ ไปเบิ่งกันเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้รับแจ้งมีผู้กระโดดจากคอนโดแหลมฉบังทาวเวอร์ครับตำบลทุ่งสุสุสุกลาอำเภอศรีราชาร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตจึงไปตรวจสอบพร้อมชุดสืบสวนนะครับที่เกิดเหตุก็เป็นอาคารที่พักอาศัยสูง ยี่สิบสาม ชั้นบริเวณสระน้ำดังสระน้ำด้านล่างกับพบศพของนายยองชอบควักนะครับยอง
หืม
ยองชอบควัก
ที่มันคือสอบควักสอบควักเลย
<laughs> เออซื้อจังไหนจัง
ซื้อว่า
ย่องแล้ว
เป็นจังซั่น
แปลกเนี่ย
ยังบ่พอยังมาชอบควักอีก
อ่า
<laughs> ชอบควักนะฮะอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวเกาหลีใต้ครับซึ่งเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการบริษัท ที ไอ ที ไอ อย่างนอกบัดบริษัทที่ ไอ ที เค ครับจำกัดเลขที่ ยี่สิบสองทับสามหมู่ที่ห้าตำบลตำบลบึงอำเภอศรีราชานะครับสภาพร่างกายกระแหลกเหลวแขนขาหักใกล้กันกับพบเงินสดอยู่ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็โทรศัพท์มือถือตกอยู่หนึ่งเครื่องนะครับตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในอาคารดังกล่าวพบว่าก่อนเกิดเหตุช่วงหัวค่ำผู้ตายได้เดินถือสุราขึ้นไปสองขวดเข้ามาภายในคอนโดครับก่อนจะหายไปประมาณครึ่งชั่วโมงจึงกระโดดจากชั้นที่สิบแปดนะฮะของอาคารลงมาเสียชีวิตดังกล่าวสอบสวนเบื้องต้นเมื่อก็ทราบว่าผู้ตายเพิ่งลาออกจากงานและก็เกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทกับภรรยาอย่างรุนแรงและก็บ่ได้เข้ามาบ้านเป็นเวลาหนึ่งเดือนกระทั่งก่อนเกิดเหตุได้เข้ามาหาหมู่หรือคนรู้จักซึ่งพักอยู่ในอาคารดังกล่าวนะฮะเพื่อดื่มตั้งวงดื่มกินและก็พูดคุยระบายความเครียดและก็กระโดดลงมาจากอาคารเสียชีวิตดังกล่าวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการถ่ายรูปบันทึกทั้งร่องรอยนิ้วมือนะครับในบริเวณหน้าต่างของชั้นที่สิบแปดไว้เป็นหลักฐานและก็สืบสวนหาข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุนี้ผู้ตายได้เข้าไปหาผู้ใดในคอนโดแห่งนี้และก็ขวดสุราจำนวนสองขวดที่ผู้ตายถือเข้ามาเขาเข้ามาในคอนโดอยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับเพื่อดูเบิ่งเรื่องของมูลเหตุจูงใจที่แน่ชัดต่อไปนะฮะ
ครับผม ซื้อไปสู่ผู้ใดกินนะครับกินแล้ว
เออ
ครับ
มีปากมีเสียงกันบ่นะครับ
ครับ
อ่าส่วนเครียดให้เมียเดือนหนึ่งนะครับเมียก็
อืม
อืม
บ่ถามหามอ่าหนุ่มเกาหลีก็บ่ฮู้สิไปไส
อ่า ครับ
ครับ
ก็เลยซื้อเหล้ามาหาเพื่อนนะครับอ่าเพื่อนก็คือเคยดื่มกินนำกัน
ผมอ่ะ ครับผม แมน
บัดสิไปกระโดดฆ่าตัวตายบัดไปกระโดดอยู่หม่องบ่แม่นหม่องเจ้าของอยู่
อ่า ครับผมอ่ะ
เออ
เขาตามไปเบิ่งกันนะเพิ่นโดดอยู่หมดเลยพักเจ้าบัตรนะครับ
ครับ
ครับผม
ไปกินน้ำกินทาครับพี่น้องครับ